ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้จะพา เอฟ ซี มาแบบลับๆกันพี่น้องชมนะเอา มีข่าวดีมาบอกนะครับผม เลขลับ ปู่ศูนย์เจ็ดมาแล้วครับผมเลขลับ อ่ะเลขลับในในกันพี่น้องชมนะมาดูกันครับผม ของงวดประจำวันที่สิบหก นะครับผมสิบ หก พฤศจิกายน หกห้า นะครับผม อ่ะ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มาแล้วครับผม เลขลับ เลขลับวงในกันครับผม นะครับผมอ่ะ ทีนี้เลขลับวงในของปู อ่าศูนย์เจ็ดกันนะครับว่า อ่ะงวดนี้งวดที่แล้วเข้าศูนย์เจ็ดเต็มๆนะผู้ชมเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตรงๆ อ่ะแอปเราตัวอย่างมาบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บางท่านอาจจะบ่จากเบิ่งตัวอย่างให้แอดเขียนกันไปเลย นะครับผม เลข ลับ วงใน กับปู ปูศูนย์เจ็ด นะครับผม ปูศูนย์เจ็ดกันได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขลับในในกันมาแล้วครับผม ที่ เอฟ ซี ติดตามกันนะครับงวดที่แล้วคงจะโชคดีกันหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านครับผม เลขลับวงในอ่ะเอาตัวอย่างหลักฐานไม่เบิ่งก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวจะหาว่า แอด อ่ะพูดเองนะท่านผู้ชมเนาะแต่ที่จริงมันมีหลักฐาน ให้ เอฟ ซี เข้าไปดูคลิปย้อนหลังเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ว่าแอด ได้ออกคลิปกันไหมอ่ะถ้าออกคลิปก็เข้าไปดูกันนะครับพี่น้องแอดได้ออกคลิปอยู่พี่น้องชม อ่ะนะครับผม เมื่อ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอ่ะเลขลับวงในปูศูนย์เจ็ด เข้าที่อ่าหก ศูนย์สามเข้าที่สองตัวนะพี่น้องชมเนาะ อ่าส่วนชุดล่าง นะชุดล่าง ชุดเต็มบนล่าง ให้มา ก็ออกเจ็ดศูนย์ตรงๆพี่ชมเนาะออกเจ็ดศูนย์กันตรงๆนี่คือเลขลับวงใน กับปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วให้มา อ่ะหลายคู่อยู่แล้วพี่ชมเนาะ งวดนี้ ตัดเหลือน้อยลงกว่าเดิมนะผู้ชมเนาะตัดให้น้อยลงก็เก่า ว่าเลขลับวงในปู่ศูนย์เจ็ด มาตัวใดกันครับผมอ้าวเข้าไปติดตามกันพี่น้องชม เลขลับวงในนะครับผม กับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับผม งวดนี้ อ่ะ วิ่งบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งบน สองเม็ดเดียวแข็งๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับกูงวดนี้ ปู่ตัดให้ลงให้น้อยลงกว่าเดิมนะชมเนาะ สองเม็ดเดียวแข็งๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ สอง วิ่งบนสอง นะครับผม อ่ะทีนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง ปู่จะให้ตัวใดกันนะครับผม จับคู่ นะครับผม จับคู่ สามสอง สามเจ็ด นะครับผม กัน ตัวกัน หนึ่งเก้า กันไว้พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ ปูเน้นให้ ที่สามสองครับผมเน้นได้พี่น้องชม ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้น บนนะครับสามสอง งวดนี้เลขหลุดเลขลับกันมาแล้วครับผม เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี รอคอยกันที่โชคดีกันงวดที่แล้วก็มีชมเนาะ บ่มีเลขสามตัวครับงวดนี้ สามตัวปู่ไม่ให้ปู่จับคู่ให้เน้นๆกันเลยพี่น้องชม อ่ะก็เรียกว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องชมเนาะ อ่ะจะว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ จะบ่มีอีก แล้วก็บ่มีซ้ำอีกว่าจะเพิ่มตัวไหนจะลดตัวไหนคือให้มาเป็นโค้งสุดท้ายกัน นะครับผม อ่ะเอาตีเป็นโค้งสุดท้ายไปรถพี่น้องสิครับผม เพราะว่ามันก็อีกบ่กี่มื้อนะพี่น้องชมเนาะ อ่ะโค้งคือท้ายกันไปรถพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ ให้บนมา สอง อ่าวิ่งบนสองครับผม วิ่งบนสอง สามสองสามเจ็ดเน้นที่สามสองกัน หนึ่งเก้านะครับผม นี่กันหนึ่งเก้า นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาที่นี่มาเบิ้ง ล่างกันพี่น้องผู้ชมบาทนี่ ล่างปูจะวิ่งให้ตัวใด เน้นตัวใดกันอ่ะ จับตาเบิ้งพี่น้องซี่ครับผม เรียกรับนะครับเรียกรับวงใน ปูศูนย์เจ็ดนะครับผม อ่ะมาดูกันครับผมวิ่งล่างกันครับผม วิ่งล่างอ่ะวิ่งล่างกันพี่น้องชมเนาะ วิ่งล่างกัน นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม วิ่งล่างกันที่ เม็ดเดียวแข็งๆคือกันพี่น้องผู้ชมเม็ดเดียวแข็งๆก็คือ สี่ ครับผมนี่ล่างเม็ดเดียวแข็งๆกันพี่น้องชม สี่นะครับผม บนวิ่งสองล่างวิ่งสี่ นะครับ เอฟ ซี อ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ครับผม เห็นกันชัดเจนนะพี่น้องเนาะเห็นกันชัดเจน เพราะว่าอากาศเย็นๆแล้วนะพี่น้องผู้ชม เอาไปเสียงกันโชคกัน อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคำทุกคนครับผม จับคู่ เก้าสี่ สี่สี่ กัน หนึ่งสี่ ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมให้มาหน่อยๆหางนึงบ่ต้องหลายหางพี่น้องชมเนาะคือกัน อันนี้กัน ไว้นะครับพี่น้องชมเนาะ บนสองคู่ล่างสองคู่อ่ะกันหนึ่งคู่อ่ะล่างก็กันไปหนึ่งคู่ มาสี่ ปูเน้นให้ที่เก้าสี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เก้าสี่ นี่ครับ ตามหมึกเหลืองนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามหมึกสีเหลืองนี่ นะครับผม เอาละครับ เอฟ ซี ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม กับเลขลับวงในปู่เจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ดโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง เป็นโค้งสุดท้ายแล้วปู่จะให้เที่ยเดียวจบนะครับว่าให้อีกคือให้เที่ยเดียวจบไปเลยพี่น้องชม เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เล่าอ่าเลขลับวงในนะครับผม เลขลับวงในปู่ศูนย์เจ็ดโค้งสุดท้ายพี่น้องชม โค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอพี่น้องชม ให้มาทีเดียวจบ วิ่งบนสองครับผมวิ่งบนสองจับคู่กับสองสามเออสามสองสามเจ็ดกันไว้ด้วยหนึ่งเก้านะครับผมน้อยๆคู่ซ้ำนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมบ่หลายสองคู่กันไว้ก็เป็นสามคู่เท่านั้นนะครับพี่น้องเน้นนะครับผมสามสองวิ่งสองเน้นสามสองครับผม นี่คือบนเอาส่วนล่างวิ่งสี่จับคู่ให้เก้าสี่สี่สี่กันหนึ่งสี่เน้นที่เก้าสี่ครับผมอ่ะแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอให้โชคๆมันๆกันด้วยพี่น้อง กับแนวทางเลขลับวงในกับปู่ศูนย์เจ็ดกันครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ